ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โซ่ Channel เหมือนเดิมนะครับ เราก็กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับ กับเกม IRUNA Online Thailand นะครับ และวันนี้นะฮะผมก็มีความคิดที่จะมาทดสอบว่า ATK ของอาวุธเนี่ยฮะ ATK ของอาวุธคือมันจะมีต่ำสุดจนไปถึงสูงสุดใช่ไหมครับ ATK ที่มันสูงสุดน่ะมันก็จะมีราคาค่อนข้างที่จะแพงกว่า ATK ที่ต่ำสุดมันก็อยู่แล้ว ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า damage มันจะ แรงกว่า แต่ผมจะมา test วันนี้ก็คือ damage มันจะแรงกว่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็คือสูงที่สุดนะฮะ 252 ของปลาไร้ธาตุนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ 239 ไม่ได้ต่ำที่สุดนะครับ ต่ำที่สุดคือ 237 แต่ตัวนี้ มัน 239 นะฮะ ก็ทดสอบไปพร้อมกันกับผมเลยนะครับ ว่ามันจะต่างกันแค่ไหนมากน้อยแค่ไหน และอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือหินที่ใส่นะครับก็คือสกอร์เปียนะครับ อาวุธโจมตีไร้ธาตุ 10% สมมุติเราเอาไปโจมตี monster ไร้ธาตุเนี่ยฮะ เราใช้หินนี้กับอาจารย์โอริเทียสอันไหนจะแรงกว่ากันนะฮะ อาจารย์โอริเทียสก็คือบวก ATK โดยตรงเลย เพราะว่าส่วนมากทุกคนก็จะยัดหินตามธาตุกันใช่ไหมล่ะครับ โดยปกติแล้วไออาวุธโจมตีไร้ธาตุมันก็พอๆกับ ATK นั่นแหละนะ รู้สึกว่าอาวุธโจมตีไร้ธาตุมันจะแรงกว่านิดเดียวนะนิดเดียวนะครับ ก็ต้องขออนุญาตตีบวกก่อนนะครับผม
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa.
โอเคนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับตัวนักฆ่านะครับ แล้วผมก็ตีบวกปลาไร้ธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเอาอาจารย์โรดิเทียนมาใส่นะครับผมมีหินถอด 100% อยู่นะครับ แต่ปกติผมจะใช้ 80 นะครับ แต่นี่ถ้า 80 คือไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ <laughs> ถ้า 80 คือไม่ได้ทำคลิปเลย มันอาจจะแตกก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะฮะโอเค ทีนี้เราก็ยัดเข้าไปที่ปลาไร้ธาตุนะครับ โอเค ก็จะเป็นปลาไร้ธาตุ ATK Max ยัดอาจารย์โรเทียสนะครับ อัพด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ครบกันแล้วนะฮะ ไปที่ ไมออส monster ที่เราจะมาทดสอบ damage นะครับ ก็คือยักษ์สามตานะครับ ก็เราจะมาทดสอบ damage กันเลยนะครับ นี่คือ ปลาไร้ธาตุนะครับ ATK 239 แล้วก็ยัดหินสกอร์เปียนะครับ ที่หลายๆคนเขาใช้กันนะครับ เพราะว่าราคาก็ถูกด้วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายตามตลาดนะ โอเค อันนี้มียาลาทอนนะครับ ถูกๆเลยนะครับ นี่ก็ดาวไม่ตายนะครับ แล้วกำไรของรูเดียวหมดนะครับ มาทดสอบยักษ์กันเลย เดี๋ยว ตามมาดิ ปลานะครับปลา400,000นะ400,000 แสนติดคี 300,000 330,000นะฮะ330,000ก็ เบานะฮะเบาเพราะว่า <laughs> หลายอย่างนะหลายอย่าง นะวิวผม311เองนะครับยังไม่ตันยังไม่สุดเลย ตัดเสริมก็กระจอกกระจอกนะฮะ แล้วยักษ์ไปไหนหมดก็ใช้ยักษ์ที่เราสแต็กไว้ดีกว่า โอเคมากดปุ๊บปุ๊บแล้วก็กดยกเลิกนะครับ เพื่อที่จะเป็นการลากยักษ์มาในพื้นที่วงกว้างนะครับให้มันเป็นทางตรงนี้แล้วก็ปาสลับอย่างนี้ นี่ยักษ์ติดตันนะ ก็390,000ติดโจมตีก็คือ400,000นั่นแหละก็ damage ปกติอยู่ที่330,000นะไม่ติดคี เอ้ยหรือติดคีวะติดคีไม่ติดคีไม่ติดคี330,000 160,000ไม่ติดคีดิ160,000ไม่ติดคีโอเคแล้วก็การเวลอย่างนี้นะครับเห็นไหม มันก็เวลได้นะเห็นไหมน้องๆดูครับ160,000ไม่ติดคีนะโหเบาจัดๆเลย <laughs> โอเค ใช้ปลาไร้ธาตุอันเดิม เดี๋ยว160,000 166,000ประมาณนี้165,000 166,000ก็330,000โอเคเรารู้ damage กัน แบบว่าแน่ชัดไปแล้วนะครับทีนี้เรามาลองเจ้าตัวนี้นะ ยักษ์จะหมด โอ้ไม่เซียนเลยว่ะ ลนๆโลกๆยังไงไม่รู้ ทีนี้จะเป็น ITK Max นะครับแล้วก็ยัดอาจารย์โรเทียสนะครับ420,000เพิ่มมา20,000อ๋อชิบหายตายพลาด เอาใหม่เอาใหม่ ผิดพลาดกันได้ โอเค หวังว่าทุกคนจะไม่โกรธผมนะครับที่ว่าผมพลาดนะฮะ ไหน ลากมันมา ไอเทคนิคนี้ผมเพิ่งฝึกทำเมื่อวานเองครับ ไม่ใช่เมื่อวานดิวันนี้ได้ซ้ำอ่ะตอนเช้าอ่ะ ก็ทำแบบนี้มาทำคลิปดีกว่า 400,000 440,000จากเท่าไหร่วะไอที่เราทำไออันนั้นมัน 420,000เพิ่มขึ้นมาประมาณ 30,000 เพิ่มขึ้นมาประมาณ 30,000 40,000 นะฮะ ATK ห่างกันนะฮะ เดี๋ยว39 39 40 50 52 12 13 ATK ห่างกัน13หน่วยนะครับ damage ต่างกัน 20,000 แล้วก็ ATK ห่างกัน13หน่วยบวกกับ หินอาจารย์โอลิเทียสนะครับกับหินสกอร์เปียนะครับ ATK ห่างกัน 30,000 แต่อยากเห็นตอนที่มันไม่ติดคีย์อ่ะ นี่เหลือยักษ์อยู่ตัวหนึ่ง ปาตรงบันไดได้ไหมวะเดี๋ยวลองโอ เคปึ๊บ ปึ๊บ เดินลงมา 180,000 โอเค นี่ติดคี 370,000 ติดคี 370,000 ธรรมดา 180,000 อันนู้นธรรมดา 160,000 ติดคี 330,000 ก็คือติดคีมันก็จะแรงขึ้น นะฮะ ก็สรุปแล้วนะครับแรงขึ้นมากเลยนะถือว่าต่างกันเลยนะครับถือว่าต่างกันเลยนะ ก็ ถือว่าต่างกันเลยแบบไม่ใช่ว่าหลักพันนะฮะหลักหมื่นประมาณ 30,000 30,000 ถึง 40,000 ถึง 50,000 โดยประมาณนะครับ ก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับ อยากหมดแล้ว เหลืออยู่ตัวหนึ่งก็ ขี้เกียจลากแล้วก็กดอีกไนกันไปเลยแล้วกัน จะได้ รีบฟาร์มรีบจบคลิปนะครับ ลากมา โอเค ก็ต้องใช้สมาธิกันเล่นเล่นกันหน่อยนิดนึงนะฮะ มาทางตรงทางตรงทางตรงกดกดกด ปึ๊บ 500,000ปึ๊บ นั่นแหละถ้า วิธีการฟาร์มการกด Ignite นะครับนะ ก็ วิธีการฟาร์มกด Ignite ก็คือให้ทุกคนนะครับลากยักษ์นะฮะเอามารวมไว้ตรงนี้นะฮะเยอะๆนะครับ เยอะๆนะเทคนิคนี้ก็ได้มาจาก เอาที่จริงผมก็รู้นานแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมหลงไงผมหลงคิดว่าเป็น map 3นะฮะผมก็เลยสืบเสาะหาข้อมูลนะก็ เพื่อนผมนะฮะก็บอกว่ามันอยู่ map 1เว้ยอะไรเงี้ยผมพอดีว่าผมไปหลอกเพื่อนผมไงว่ามันอยู่ map 3เป็น stack อยู่ map 3ดิอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนผมว่ามันก็อยู่ map 1นะเว้ยหรืออะไรเงี้ยกูก็รู้อะไรเงี้ย <laughs> ก็สรุปมันก็คือตรงนี้นั่นแหละนะครับแค่พื้นที่มันคล้ายกันนะฮะนี่ map 1เห็นไหม โอเค หมดแล้วนะครับ ก็เสียดายอีกไนก็ไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้อง ได้ข้อสรุปที่ว่า นะครับ เรื่องของการเวลนะฮะเรื่องของการเวลของนักฆ่านะครับ ว่าเวลที่ไหนดีนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะครับ ถ้าฝึกจนชำนาญแล้วนะเพราะอย่างที่เห็นผมตายครั้งหนึ่งอ่ะผมก็ไม่ได้ชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ายักษ์มันหลายตัวก็ อาจจะมีผิดพลาดกันได้นะครับ ถ้ายักษ์มันหลายตัวนะ ก็ พยายามฝึกกันเอานะครับ ฝึกมันฝึกได้นะครับ แบบที่ไม่ตายนะครับ เวล Ignite ขึ้นไว เวลตัดเสริมขึ้นไวแน่นอนนะครับ แล้วก็มากดสมุดแล้วก็ ฆ่ายักษ์รัวๆทีเดียวนะครับ ก็ ถือว่า ไวสุดๆนะครับนะสำหรับการเวลตรงนี้นะครับ แต่ของก็ต้องมีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ของก็ต้องมีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็ต้องมีนะครับปลาโลเอ้ยปลาไร้ธาตุนะครับ ATK จะต่ำก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ยัดสกอร์เปียเฮ้ยแต่ที่จริงอ่ะไอเนี้ยผมซื้อมานะ20 บาทนะครับ20 บาท 25 บาทนะครับนี่ไม่แพงนะครับ ATK Max นะครับ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะ10 บาทกว่าๆนี่เลยมั้งนะ ATK น้อยนะครับ ส่วนหินสกอร์เปียก็ เท่าไหร่วะหินสกอร์เปียก็10 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอาจารย์อริยก็ประมาณ60 70 80 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สรุปว่า ถ้าจะมาบิวตรงนี้นะครับ ก็หาของมานิดนึงนะครับ มันไม่แพงหรอกนะครับนะ หาของมานิดนึงนะที่ผมใช้อีกก็อันติมินะฮะ แต่ถ้าจะใช้อีลาหรือฟัมรีแอดก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องไปหา delay มาเพิ่มนะครับ นี่คือ status นะครับ status strength 310นะครับ แล้วก็ INT 310นะ เพื่อที่เอาตัน10วิ 9.5 วิอะไรนะครับ แล้วก็ DEX 140นะครับ ที่เหลือลงคีนะฮะ DEX ที่จริง 160 ก็ดีนะครับ ถ้าตัดเหลือๆนะครับ ก็ดีนะครับ จะได้ ลด delay อยู่ที่ 4 วินะครับ แต่ตอนนี้ครับผมได้ลด delay อยู่ที่ 3.5 วินะครับของ status นะครับ ส่วนหินสีจะได้ลด delay อยู่ที่ 0.5 วิของซาโลแค่นั้นนะครับ บวกกับ status ก็คือเป็น 4 วินะครับ 4 วิบวกกับชุดนะครับ ลด delay 1 วินะครับ เป็น 5 วินะฮะ แล้วก็หมวกเวเล่นะครับ ลด delay อีก 1 วินะครับ เป็น 6 วินะครับ ส่วน skill back step ของเรานะครับ มี delay อยู่ที่ 7 วินะครับ และเกมนี้นะครับ delay นะครับ มันจะลดได้ สูงสุดถึงแบบมันจะเหลืออยู่แค่ 0.5 นะครับ ก็คือนักฆ่านะครับ ควรจะลด delay อยู่ที่ 6 วิถึง 6.5 วินะครับ เพื่อที่จะกด skill นี้รัวๆนะครับ ผม 6 วิผมคิดว่ามันก็รัวแล้วแหละ แต่ถ้า 6.5 วินะครับ มันก็จะรัวมากกว่านี้อีกนะครับ มันก็จะ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ผมเคยลองแล้วผมไม่ชอบนะครับ แต่ผมว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ ถ้ามัน delay 6.5 วินะครับ มันก็จะ ฟาร์มได้ง่ายมากขึ้นอาจจะไม่ตายเลยก็ได้นะครับบวกกับฝีมือนิดนึงนะครับ ส่วนจะทำยังไงนะครับถ้าใช้ของตามผมนะครับจะทำยังไงนะครับ delay 0.5 วิที่จะบวกเพิ่มเข้าไปให้มันกลายเป็น 6.5 วินะครับก็อัพ status นะครับ DEX เพิ่มขึ้นอีก20หน่วยนะครับกลายเป็นอัพ DEX ไป160นะครับก็จะได้ delay อยู่ที่4วิเพราะว่า ถ้าไม่ผิดนะฮะ อัพ DEX 20หน่วยได้ delay 0.5 วิประมาณนี้นะครับของนักฆ่านะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแค่อยากจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มเวลนะครับฟาร์มเวลแล้วก็ทดสอบว่า ATK ของป้านะครับมันมีผลมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่ง หลายๆคนก็ถามมานะครับว่า มันไม่คงไม่เกี่ยวกันหรอกใช้อะไรก็ได้ ATK น้อย ATK มากก็ได้แต่ว่า ก็อย่างที่เห็นนะครับมันมีผลนะฮะมันมีผลนะครับถึงประมาณเป็นหลักหมื่นเลยนะครับ 20,000 30,000 40,000 เลยนะครับ นะ ก็ ถือว่ามันมีผลสำหรับนักฆ่าเพราะว่านักฆ่านะครับเป็นเน้น ATK เป็นหลักนะครับแล้วก็หลบหลีกด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัว ลากันไปก่อนนะครับแต่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เนี่ยเห็นไหมดูดิ มาในลุคคุณแม่ <laughs> ตั้งท้องแล้วครับคุณผู้ชมแล้วก็จะคลอดลูกออกมาเป็น เจ้าตัวนี้นะฮะ ฟิลลิตเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ฟิลลิตอะไรวะตัวอะไรก็ไม่รู้อะที่อยู่ในอีเวนต์อะ นั่นแหละก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。